อะไรนะขึ้นเต็มขอนใหญ่เนี่ย เยอะมากเลยเนี่ย พี่ว่ามันกินได้นะ เห็ดอย่างเงี้ย ตรงต้นนี้ก็มี เห็ดตรงเนี้ย ขึ้นเต็มเลย ต้นใหญ่เนี่ย เธอไป ซ่อนเห็ดตรงไหนพี่ไม่รู้หาไม่เจอหรอก เนี่ยแล้วก็มีเห็ดเนี่ยต้นไม้ใหญ่ที่มันล้มอยู่เนี่ย เนี่ยเห็ดนี่ขึ้นเต็มเลย เหมือนเห็ดอันนั้นเลย ที่เธอกำลังตามหาอยู่นะ พี่ว่ามัน กินได้นะ กินเดี๋ยวดมไปสิ อืมเนี่ย สวยออกส้มๆยาวปึดเลยตรงนี้ก็มีอีก นี่ ตรงนี้ก็มีอีกเยอะแยะไปหมด เห็ด โอ้ย ไม่รู้มันคนละอย่างกันนะนี่กับบานแล้ว คงไม่คงกินไม่ได้แล้วอันนี้ โอ้โหมันคนละอย่างกันนะเปล่าไม่รู้ขึ้นไปทั่วเลย นี่ เห็ดขอนสนนี่ เห็ดขอนสนค่ะนี่เก็บมา เก็บขอนสน อืม อืม ขอนสน อืม เห็ดขอนสนโอ้ยลืมมาถุงมือมาค่ะ จะอยู่ไหนแล้วอยู่ในกระเป๋าหาไม่เจอก็เลยเนี่ยถ่าย โอเค ไอ้นี่ เยอะเลยแล้วเนี่ย เห็ดขอนสดแถวนี้เยอะมากเลย แต่ว่า นี่แหละ เห็ดขอนสน เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวเด็ดก่อน เห็ดขอนสนนี่ อืม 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 โอ้ยเด็กแล้วมันขาดมาโดนฝนก็เลยขาดนะเนี่ย อืม อืม โทษนะเออเออเพราะว่านั่งไม่ได้เพราะขามันปวด ขอนสน อุ้ยเยอะไปหมดเลยเนี่ย เก็บไม่ถูกเยอะตรงนี้เยอะมากเลยเห็ดขอนสนนี่ เยอะจริงๆค่ะเนี่ยเยอะมากเลย เป็นดงเลยต้นไม้ล้มอยู่ แล้วก็ เขาจะขึ้นตรงนี้เยอะมากสีน้ำตาลเนี่ยอยู่นานที่สุดกว่าสีเหลืองค่ะสีเหลืองอยู่ไม่นาน นี่ก็เห็ดแม่ไก่ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขามาเจอหรือเปล่า แต่เรามาเก็บ เราจะเก็บไว้เนี่ย ยังอ่อนอยู่เอ้ย ยังอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่อนอยู่ เออใช้งัดเอาค่ะ เออ อุ้ยยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ย อ่า อ่อนอยู่อ่อนอยู่ นี่ค่ะ ยังอ่อนอยู่ เอาไม่เยอะค่ะเอาพอพอประมาณ พอจะให้ เออ ขึ้นปีหน้าอีก อันนี้แก่แล้วมั้ง อันนี้แก่แล้วไม่เอา เอาเฉพาะอ่อนๆ พวกแก่ๆกินไม่ได้ ข้างล่างยังอ่อนอยู่ข้างล่างยังอ่อนอยู่เอาข้างล่าง ข้างบนเรียกว่าแก่แล้ว ข้างล่างอ่อนค่ะอ่า ข้างล่างอ่อนอยู่ อันนี้ต้อง อันนี้ก็ต้อง เสียง อ่าไม่เอา เอา เอาแค่เนี้ย เห็ดอะไรนะที่เพื่อนเขาบอกว่าจำไม่ได้ นี่ค่ะ นี่ โอ้เห็ดขอนสน ใช่ใช่ใช่เห็ดขอนสนไม่เห็ด ไม่เห็ดสอนสนเรียกเห็ดอะไรนะ มันขึ้นเหมือนต้นไม้เยอะอันนี้ก็กินได้ค่ะ เนี่ย ขึ้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ขึ้น ขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวถ่ายแบบนี้ดู มันยาว นี่นะคะขอโทษที นี่ ยาว เนี่ย กินได้อยู่ แต่ไม่เอา เฮ้ย เดี๋ยว เก็บตัวหน่อยก็ได้อะ เก็บไปนิดนึง เก็บไปหน่อยไม่เอามากค่ะนิดนิดหน่อยหน่อย ไปก็ขึ้นอีก อยู่ด้านนี้อีก อย่างละนิดละหน่อยเก็บไป นี่ ขึ้นยาวไปถึงนี่เลย ขึ้นแตกมาอีก แตกมาอีก ไม่รู้ใครไม่รู้เอาเห็ดมา จุดไฟเผานี่ เห็ดตรงไหนกอเนี่ย คนเขาเอาไฟเผา ดูสิ เห็ดเห็นด้วย ตรงไหนกอเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้า คนในพวกนี้แย่จังมันไม่กินแล้วจะมาเอามาเอาไฟมาเผาอีก โอ้ต้องหลายกอนะตรงนี้ เดี๋ยวดูสิปีหน้าจะขึ้นมาอีกไหม โอ้แย่จังเลย น่าเกลียดจังเราเอาเอาไฟมาเผาตัวเองไม่กินก็ไม่กินทำไมคนอื่นเขากินได้ทำไมต้องมาไฟเผาด้วย โอ้ยตายตายตาย โอเคค่ะไม่รู้คนทำยังไง ขอโทษได้พูดคำนี้เพราะว่า โมโหตัวเองไม่กินทำไมต้องเอาไฟมาเผาด้วย บ้าจริงๆนี่ต้องหลายกอ ฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ย ต้องหนึ่ง สองสามสี่ห้ากอ เห็ดเห็นคนก็เอามาโยนทิ้งตรงนี้ ต้องหนึ่งนี่ก็หนึ่งกอเดี๋ยวพี่จะเอามาเอา เดี๋ยวพี่จะมาเอาเนี่ยเห็ดนี่ คนก็มาโยนทิ้งเดี๋ยวจะมาเก็บ หนึ่งกอ สองกอ สามกอนี่ เดี๋ยวจะมาเอา นี่คนก็มาทิ้งอันขึ้นลาแล้วนี่ยังใหม่อยู่เลย เขามาเอา นี่ เดี๋ยวจะมาเอา หารถมาจอดก่อน มาเจอเห็นที่เขาโยนทิ้งอยู่เนี่ย สามสี่กอ โอ้ย นี่เดี๋ยวจะมาเอาเนี่ยเขาทิ้งยังดีอยู่แต่มันแฉะ เดี๋ยวจะมาเอาเดี๋ยวไปเอารถมาก่อน นี่นะจ๊ะ หนึ่งกอสองสามกออีอันนี้ไม่ค่อยดีนะเป็นลาละ เป็นลาขึ้นแล้วไม่เอา อืมเดี๋ยวจะมาเอาก็เห็นเนี่ยมาเจอเน่าแล้วตรงบ้านทางทางมาบ้านพี่เนี่ย แต่ว่า มันเน่าแล้วสามอัน เห็นเหมือนกัน นี่ไงเขาก็ถอนไปทิ้งไง มันขึ้นอยู่ข้างทางนี่เต็มเลยนี่ก็เห็น นี่เห็น แม่ไก่ เสียดายเน่าแล้วสามกอใหญ่ๆสองกอใหญ่ๆดอกยังเล็กอยู่ในนาง นี่หนึ่งดอกดอกยังเล็กอยู่ให้เธอมาดู แล้วก็นี่ดอกหนึ่งสองดอก แล้วก็นี่อีกดอกสามดอกดอกนี้เอายากหน่อย สามดอก สามดอก หนึ่งดอก สองดอก สามดอกเขาขึ้นทุกปีค่ะ ดอกเล็กนี่จะเอาไว้ก่อนนะให้มันใหญ่นิดหนึ่งที่จริงมันต้องตัดได้เลยนะเพราะว่ามันอยู่ไม่นาน แล้วดอกนี้อีกดอกนึงดอกนี้ต้องตัดได้แล้วเนี่ย พี่จะตัดอยู่ พี่จะตัดอยู่นะแต่รถบัสโรงเรียนมาพอดีเลย เสียงจะดังหน่อยนะแต่ว่าอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัดได้แล้ว แล้วตัดก่อน ก็ไม่ใหญ่แล้วค่ะเพราะมันอยู่ในหลุม ก็ไม่ใหญ่แล้ว อันนี้ใช่ค่ะตัดได้โอเค ตัดได้เลย เมื่อกี้สวนไปสวนมาก็เลยไม่ตัดสักทีอันนี้ค่ะนี่กำลังจะตัด อุ้ยไม่ต้องตัดแล้วโอ้มันหลุดออกมาเลย ตัดออกแล้วเพราะมันสกปรกตรงนี้ เขาบอกขอบใจนะที่มาถาม เออเพราะว่าขึ้นอยู่ตรงบ้านคน เลยต้องตัดไป สวยค่ะ ต้องตัดออกถ้าไม่ตัดออกก็คีนลำบาก เขาขอบใจนะที่มาถาม เออต้องตัดออกนี่นะคะ สวยอยู่นะคะเนี่ย สวยอยู่ นี่ค่ะ ในสองดอกอีกดอก ดอกนี้อยู่ในถุงแล้ว
ดอกหญ้าใหญ่เนี่ย มันโดนน้ำฝน เขาโดนน้ำฝนมากก็เลยไม่สามารถจะเก็บไว้พรุ่งนี้อาจจะเป็นลา พี่เลยต้องเอาไปให้ก่อนถ้าเขาเปียกนิดเดียวไม่ก็เท่าไหร่นี่เปียกมากอ่ะ แล้วก็ไม่มีแดดด้วย ถ้ามีแดดวันนี้อาจจะแห้งถ้าไม่มีแดดรอพรุ่งนี้ไม่แน่ใจกลัวจะเป็นลาเพราะค้างคืนถ้าเปียกมากๆมันมันเกินไปอ่ะโอเคถ่ายให้ดูแล้วนะบายจ้ะ